This is Thai P B S Podcast. View the world via the voice.
โรคแพนิคเนี่ยมันเป็นโรควิตกกังวลอย่างหนึ่งที่พบได้บ่อย อาการแพนิคเนี่ยทำให้ระบบประสาทอัตโนมัติของเราเนี่ยมันทำงานผิดปกติมากจนเกินไป ใจสั่น
เออ
เต้นเร็ว บางคนรู้สึกเหมือนจะขาดใจอ่ะ เหมือนเป็นโรคหัวใจ แน่นหน้าอก หายใจไม่ออก แบบอึดอัด
อืม
หายใจไม่คล่อง หรือบางคนหายใจหอบ
ค่ะ
หอบเป็น hyperventilation syndrome จนมือจีบ เป็นอาการที่อยู่ดีๆแล้วก็เกิดอ่ะ อาจจะมีสิ่งกระตุ้นหรือไม่มีก็ได้ คนที่เป็นเนี่ยจะรู้สึกแบบทุกข์ทรมาน รู้สึกเหมือนจะขาดใจ รู้สึกเหมือนจะควบคุมตัวเองไม่ได้ รู้สึกเหมือนจะตาย
อืม
ฟังทุกเรื่องสุขภาพ อัปเดตทุกโรคภัย ฟังรายการโรงหมอ กับดิฉัน สุรีย์พร วงศ์สถิตพรค่ะ
This is Thai P B S Podcast.
เอาละค่ะ คุณผู้ฟังคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันอีกเรื่องนึงนะคะ อาการแพนิคนะคะ โรคฮิตของชาวออฟฟิศ ทำไมต้องเป็นชาวออฟฟิศอย่างเดียว คนอื่นเป็นแพนิคได้ไหม แพนิคคืออะไรก่อนนะคะ เดี๋ยวมาทำความเข้าใจกับพันตำรวจเอกหญิงแพทย์หญิงอัญชุลี ธีระวงศ์ไพศาล จิตแพทย์นายแพทย์สบห้า โรงพยาบาลตำรวจค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณลี แล้วก็สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยค่ะ
ค่ะ อามาทำความเข้าใจกับอาการแพนิคก่อนนะคะ แพนิคกับ เอ่อ ความวิตกกังวลหรืออะไรพวกนี้มันอันเดียวกันไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็คือโรคแพนิคเนี่ย
อืม
คือถ้าแปลเป็นภาษาไทย แพนิคแปลว่าตื่นตระหนกเนาะ
อืม
ค่ะโรคแพนิคเนี่ยมันเป็นโรควิตกกังวลอย่างหนึ่ง ซึ่งโรควิตกกังวลเนี่ยมันก็มีหลายชนิดนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น Generalized Anxiety Disorder เป็นวิตกกังวล หรือว่าเป็น แพนิค หรือว่าเป็นแบบ Social Phobia กลัวการเข้าสังคม
อืม อือฮึ
คือมันมีหลายชนิดหลายประเภท แต่ว่า แพนิค เนี่ยก็เป็นภาวะวิตกกังวลชนิดหนึ่งที่พบได้บ่อย
ค่ะเออ
ค่ะ
ซึ่งอาการนี้มันจะเป็นยังไงคะ แบบอย่างบางคนแบบ ถ้าตัวเองเนี่ยบางทีก็มีแพนิคเหมือนกัน ไม่รู้เรียกแพนิคได้หรือเปล่านะ
ค่ะ
มันจะแบบตื่นเต้นโดยแบบแบบ เอ้า ทำไมตื่นเต้น งง หรือว่าแบบเหงื่อออกที่มือหรืออะไรเงี้ย อันนี้แพนิคไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
คืออาการแพนิคเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นภาวะวิตกกังวลอย่างหนึ่งที่มันทำให้ระบบประสาทอัตโนมัติของเราเนี่ยมันทำงานผิดปกติ
ค่ะ
ทำงานแบบมากจนเกินไป เช่น แล้วก็มันมีหลายระบบมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบใจสั่น
เออ
เต้นเร็ว บางคนรู้สึกเหมือนจะขาดใจอ่ะ เหมือนเป็นโรคหัวใจ บางคนแบบแน่นหน้าอกแบบนี้ค่ะ
อืม
ไปที่ระบบหายใจ บางคนแบบหายใจไม่ออก แบบอึดอัด
อืม
หายใจไม่คล่อง หรือบางคนหายใจหอบ
ค่ะ
หอบเป็น hyperventilation syndrome จนมือจีบ อย่างเงี้ยค่ะ ก็มี
มันเกร็งเหรอคะ แบบว่าอ๋อ
ใช่ คือหายใจหอบบ่อยๆบ่อยๆ สักพักนึงอ่ะ มือมันจีบเนาะ แล้วก็บางคนก็แบบมีเหมือนแบบวิววิววิงเวียนปวดหัว
อืม
เหมือนจะเป็นลม
ค่ะ
เออ บางคนรู้สึกเหมือนแบบเซเซโคลงเคง หรือบางคนไปที่ระบบขับถ่ายอย่างเงี้ยค่ะ บางคนรู้สึกปวดท้องมวนท้อง
อ๋อ มวนท้องเออๆ
เออ butterfly เหมือนมีผีเสื้ออยู่ใน
ๆ
stomach อยู่ในท้องอะไรแบบเนี้ยค่ะ
<chuckles> ในท้อง เออ อ๋อ มันก็จะมีความวิตก คือแต่ละคนอาจจะมีความวิตกแตกต่างกันไปมากน้อย บางคนก็ไม่วิตกเลย ดูแบบเป็นว่า อุ๊ย ชิลกับสถานการณ์ที่แบบ โอ้โฮ ทำไมเขาแบบนิ่งเฉยได้ มันต้องฝึกไหมคะแบบนี้?
ค่ะ คือต้องบอกว่าอาการแพนิคเนี่ยมันจะแบบเป็นอาการที่อยู่ดีๆแล้วก็เกิดอ่ะ
อืม ๆ
เออ เกิดขึ้นทันทีทันใด อาจจะมีสิ่งกระตุ้นหรือไม่มีก็ได้
ค่ะ
แล้วก็พอมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย คนที่เป็นเนี่ยจะรู้สึกแบบทุกข์ทรมาน รู้สึกเหมือนจะขาดใจ รู้สึกเหมือนจะควบคุมตัวเองไม่ได้ รู้สึกเหมือนจะตาย
อืม
หรือรู้สึกเหมือนแบบจะเป็นบ้าอย่างนั้นน่ะ
โอ้โฮ ค่ะ
เออ ซึ่งพอเป็นแล้วเนี่ยก็จะรู้สึกแบบกังวลว่ากลัวจะเป็นอีก กลัวเป็นแล้วจะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
อืม
บางคนแบบมันส่งผลกระทบถึงขั้นแบบไม่กล้าขับรถ ไม่กล้าออกจากบ้าน ไม่กล้าไปห้าง
อืม
เพราะว่าไปแล้วเดี๋ยวมีอาการขึ้นมาแบบเหมือนจะตาย เหมือนจะแบบช่วยตัวเองไม่ได้แบบนี้ค่ะ
อืม ก็เลยไม่อยากเอาตัวเองไปอยู่ ส สู่สถานการณ์ที่คิดว่ามันจะเกิดอาการแบบนี้ขึ้นมาอีก
ใช่ค่ะ
มันเกิดจากอะไรคะ มันแบบ มันอยู่ ๆ คนเรามันจะ panic ได้เลยได้ยังไงอะ มันต้องมีอะไรมาก่อนหน้านี้ไหม สาหงสาเหตุ อะไรอย่างเงี้ย
คือแพนิคเนี่ยบางทีอยู่ดีๆมันก็เป็นไม่ได้มีสาเหตุไม่ได้มีอะไรกระตุ้นเลยมันก็เป็น หรือบางคน
อืม
อาจจะมีอะไรกระตุ้น เช่นอาจจะหักโหมทำงานหนักเหนื่อยเพลีย หรือว่าบางคนแบบอดข้าว ไอ เอฟ มากเกินไปน้ำตาลในเลือดต่ำกระตุ้นให้เกิดแพนิคก็ได้เนาะ
เออ ฮะ
เออ
จริงเหรอมัน
ใช่ ทีนี้เนี่ยอาการแพนิคเนี่ยบางทีพอมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยคนก็จะยิ่งกังวลแล้วก็ยิ่งกลัว เพราะว่าหลายๆคนเลยจะไปที่ห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลน่ะด้วยอาการแพนิคนี่แหละ
อืม
แต่คิดว่าตัวเองเป็นโรคหัวใจ
หือ
เสร็จก็จะไปตรวจหัวใจตรวจทุกอย่างปกติหมดเลย แต่คือมันมีอาการจริงๆ แล้วก็เป็นอีกนะคะ
อะฮะ
ซึ่งอันนี้เนี่ยเขาก็จะถ้าหมอหัวใจเขาตรวจดูละปกติทุกอย่างขึ้นไฟฟ้าหัวใจเอ็กโคอะไรปกติเขาก็จะส่งมาพบจิตแพทย์นะคะ
อ๋อ เพราะว่าถ้าเกิดแบบนี้แสดงว่ามันน่าจะเป็นอย่างอื่นที่เกี่ยวกับเรื่องของอาการทางจิต
ซึ่ง ใช่
อืม
คือก็ต้องก่อนอื่นหมอก็ขอแสดงความยินดีด้วยที่หัวใจคุณยังแข็งแรงดีไม่ได้เป็นอะไรแต่
ยังปกติ อะฮะ
อาการที่คุณเป็นเนี่ยเขาเรียกว่าอาการแพนิคเนาะ ซึ่งมันเกิดจากระบบประสาประสาทอัตโนมัติที่มันทำงานมากผิดปกตินะคะ
อือฮึ
สาเหตุเกิดจากอะไรก็ปัจจุบันเราก็ยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัด แต่เราก็พบว่า เอาที่หลักฐานทางการแพทย์ที่มีนะคะ เราก็พบว่ามันเกิดจากสารเคมีในสมองที่ไม่สมดุลเหมือนกับโรคซึมเศร้าเลย
อืม
อืม อีกอันนึงเกิดจากพันธุกรรม เพราะว่าพบว่าคนที่แบบแฝดแฝดไข่ใบเดียวกันน่ะ
ค่ะ
ถ้าคนนึงเป็นอีกคนนึงก็มักจะเป็นร่วมด้วย หรือคนที่มีพ่อแม่หรือว่ามีญาติพี่น้องเป็นน่ะ ก็มีโอกาสเป็นสูงกว่าคนคนที่ไม่มีญาติพี่น้องเป็น
แต่หมายถึงว่าเราต้องรู้แน่ ๆ ว่านี่คือ panic จริง ๆ นะ ไม่ใช่แบบว่าเออ
ใช่ใช่
เราก็แค่ตื่นเต้น
ใช่ คือมันจะไม่เหมือนกัน
เออ
อย่างสมมุติว่าเวเวลาที่เราจะขึ้นเวที เราจะประกวด
อืม
เราจะร้องเพลง หรือเราเราจะพูดหน้าชั้น บางทีเราก็จะมีแบบ เออ ใจเต้นใจสั่นมือเหงื่อแตกแบบตื่นเต้น
อา ตื่นเต้น
อันนั้นเนี่ย มันก็จะตื่นเต้นแบบที่มันพอควบคุมได้อะ
ค่ะ
เออ มันจะตื่นเต้นแบบระดับที่มันแบบไม่หนักมากแต่ถ้าแพนิคเนี่ย
อือฮึ
มันจะแบบพีคมาก รู้สึกเหมือนจะตายอะ
มัน มันไม่สามารถทำอะไรหรือจะอะไรต่อได้ใช่ไหมเออ
ใช่ใช่ มันแค่ยืนก็จะยืนไม่อยู่ละ แล้วแพนิคมันมีตั้งแต่ระดับเบาๆจนระดับแบบหนักๆอ่ะ
เออๆ อ๋อ มันไต่ระดับได้
ใช่ บางทีแบบแล้วมันจะขึ้นมาอยู่ มันจะมีพีคอยู่ช่วงหนึ่งประมาณห้าถึงสิบนาทีแรก
อือฮึ
หลังจากนั้นมันจะก็เบาเบาลงแผ่วลง แต่โดยมากแล้วเนี่ยมันจะหายไปประมาณสิบห้าถึงสามสิบนาที
โอ๊ย นานนะ
ถ้าเป็นแพนิคนะ
เออ นานอือ
เออ บางคนเป็นแค่ห้านาที ส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นแบบสักระยะหนึ่งอะแต่คืออีกคนเป็นอะเป็นแค่นาทีเดียวมันจะรู้สึกเหมือนเป็นชั่วโมงอะ
เออ มันไม่ไหวแล้วอะ เออจริง
ใช่ มันไม่ไหวมันจะขาดใจ
ๆ มันแบบ
มันจะตายอย่างเงี้ยค่ะ
หายใจไม่ได้ <chuckles>
ใช่มันทรมานนะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นอ่ะ ถ้าใครเป็นนะคะ มาหาหมอเลยค่ะ
<chuckles> ชวนหาหมออีกแล้ว <chuckles>
จริงๆ มาหาหมอเนี่ย ให้ยาแป๊บเดียวเนี่ย หายเลย
เฮ้ย
ดีขึ้นทันที
โอ้โฮ อาการเป็นตั้งหลายนาที อยู่ ๆ แค่ไปหาหมอกินยา
แค่มาหาหมอ แค่แบบยอมรับว่า เออ เรามีอาการ เราไม่สบายจริงๆ
อืม
เราแบบ คือมันเป็นการการทำงานของระบบประสาทอัตโนมัติอะแค่มันตรวจมาแล้วคือลิ้นหัวใจมันไม่ได้รั่วแบบกล้ามเนื้อหัวใจมันไม่ได้ตายเฉยๆ
อืม
แต่ว่า
อา ๆ
มันทำงานผิดปกติอย่างเงี้ย มาหาหมอเลยค่ะ กินยาปุ๊บหายปั๊บ แล้วจะมียาฉุกเฉินให้พกด้วย เป็นเมื่อไหร่เนี่ยมากินเลย
อุ๊ย อะฮะ
กินปุ๊บเนี่ยประมาณห้านาทีสิบนาทีหายเลย แล้วก็ให้พกยาฉุกเฉินไว้ด้วย เวลาพกมันจะไม่เป็น
ค่ะ อืม
สบายใจไงแบบว่า <laughs> เหมือนมียัน หมอให้ยันกันแพนิคไว้ละ
<chuckles> เฮ้ยเพิ่งรู้นะเนี่ย
เออ
คือด้วยความที่แบบ อ่า จริง ๆ เราก็ไม่เคยมาคิดถึงเรื่องของการ panic อะไรขนาดนี้เหมือนกันนะ ว่ามียงมียาแต่ว่า
ใช่
อันเนี้ยคือคนเรามันจะ panic กับอะไรได้บ้างคะคุณหมอ อยากพยายามจะหาเหตุ หรือ หรือว่ามันก็แล้วแต่คนไม่สามารถบอกได้ บางคนอาจจะสถานการณ์คับขัน หรือว่า panic กับ คนเยอะๆมากๆจนทำให้รู้สึกแบบอึดอัด หรือแม้กระทั่งการกลัวความสูงนี่แพนิคได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อื
คือ
ม
แพนิคเนี่ยบางทีอยู่ดีๆมันก็เป็นนะ คือไม่มีอะไรกระตุ้นก็เป็น แต่มันจะมีบางอย่างแบบมันเป็นสิ่งกระตุ้นให้เป็น เช่นคนที่กลัวที่แคบแบบนี้ค่ะ
อา
อันนี้เจอบ่อยนะ ขึ้นเครื่องบินมันที่แคบ ขึ้นลิฟต์ แล้วก็ที่แคบขึ้นมาอยู่ๆก็มีอาการแพนิคขึ้นมาพีคเลย
อ
นะคะ บางคนืน่ะ
ม
เครื่องบินจะออกแล้วเป็นแพนิคขึ้นมาถึงขั้นแบบเครื่องบินต้องจอดเลยนะ เครื่องบินต้องจอดแล้วก็เรียกรถพยาบาลแล้วก็เอาตัวไปรักษาเลยนะ
อ๋อ อ๋อ
เออ เจอเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย แอร์โฮสเตสหรือว่าลูกเรือเนี่ย เขาก็จะได้รับการสอนมาเรื่อง เออ ถ้าคนไข้มีอาการแพนิคแบบนี้ให้ manage ยังไงจัดการยังไง
อือฮึ
เออ calm down นั่งพัก
อืม
ถ้าไม่ไหวก็ อ่า หาหมอค่ะ
อาการมันเป็นยังไงคะคุณหมอ เผื่อว่าถ้าเกิดเราไปเจอคนรอบข้างหรืออะไรเงี้ย เผื่อเราแบบ อะ ฟังรายการแล้ววันนี้เราจะเผื่อจะได้ช่วยกันได้ หรือแม้กระทั่งตัวเราเองเป็น เราจะต้อง calm down ตัวเอง หรือทำยังไงในเบื้องต้นได้บ้าง
ค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าเราเอาที่ตัวเราก่อนเนาะ ถ้าสมมติว่าเราเป็นเนี่ย
อือฮึ
เราแบบเริ่มมีแบบปี๊ดขึ้นมาแบบใจสั่นหัวใจเต้นเร็วแบบนี้ค่ะ
อือฮึ
จริงๆแล้วอ่ะมันจะมีสัญญาณเตือนเบาๆก่อน ก่อนที่มันจะไปพีคหนักอ่ะ
อะฮะ
เออ ถ้าเรามีสติรู้เรารู้ใช่ไหม เราก็ calm down ตัวเองนั่งพักซะ ถ้าเราไม่ชอบที่แคบเราก็ออกมาที่โล่งใช่ไหมคะ
คือต้องรู้ก่อนว่าตัวเอง เอ่อ เกิดอาการแพนิคกับสถานการณ์แบบไหนใช่ไหม
ใช่ก็คือให้หาที่แบบนั่งโล่งๆโปร่งๆ
เออ อืม
สบายๆแบบ เออ หาที่นั่งที่อะไรที่มันมั่นคงเนาะ ไม่ใช่ว่าแบบกำลังอยู่บนต้นไม้อยู่
ค่ะ
เดี๋ยวก็จะตกลงมาได้ คือต้องหาที่ปลอดภัย safety ให้ตัวเองอะ แล้วนั่งพักสักพักหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็หายใจเข้า หายใจออกช้าๆเนาะ
อือฮึ อ
เออ แล้วก็ calm down ตัวเองว่า
ืม
เออ ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันก็หาย มันเป็นแค่อาการแพนิค คือพอเรารู้จักเข้าใจ อย่างคนไข้มาหาหมอเนี่ย หมอก็จะสอนให้รู้จักเข้าใจร่างกายตัวเอง รู้จักเข้าใจอาการแพนิค แล้วก็ดูแลตัวเอง
อือฮึ
แล้วก็ต้องหลีกเลี่ยงปัจจัยที่มันกระตุ้นที่ทำให้เกิดแพนิคเนาะ
ค่ะ อืม
เช่น นอนน้อย พักผ่อนน้อย ร่างกายเหนื่อยเพลีย อันนี้กระตุ้นให้เป็นแพนิคง่าย
อืม
กินข้าวไม่เป็นเวลา น้ำตาลในเลือดต่ำ
ค่ะ
น้ำตาลในเลือดต่ำรู้สึกวิววิววิวปุ๊บเนี่ยกระตุ้นเป็นแพนิคเลย บางทีเหมือนแบบสมองมันไปจำแล้วไงว่าอาการแบบเนี้ยเป็นแพนิคพอมันกระตุ้นไม่ได้กินข้าวน้ำตาลในเลือดต่ำวิววิวปุ๊บมันปั่นระบบประสาทอัตโนมัติขึ้นพีคไปเป็นแพนิคเต็มรูปแบบก็มีเหมือนกัน
อ๋อ อะฮะ
แล้วก็อีกอย่างนึงต้องออกกำลังกายให้ร่างกายแข็งแรง
เออ ค่ะ
เพราะว่าถ้าร่างกายเราอ่อนแอไม่แข็งแรงใช่ไหมแค่เดินขึ้นบันไดอย่างเงี้ยเหนื่อยหอบปุ๊บบางทีมันปั่นขึ้นแพนิคขึ้นมาทันทีเลยนะ
โอ๊ย
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องแบบเป็นแพนิคเนี่ยเราต้องดูแลตัวเองเราต้องมาใส่ healthy เราต้องนอนให้พอเราต้องไม่เครียดเราต้องแบบเออกินข้าวให้เป็นเวลานะเราต้องออกกำลังกายให้แข็งแรง
อืม อืม
เออร่างกายมันก็จะมีแบบความแข็งแรงทนทานมันก็จะไม่อ่อนไหวง่าย
อา
ค่ะ
ที่พูดมานี้เป็นทุกข้อเลยค่ะ ไม่ได้ทำอะไรสัก ข้อ
<laughs> นะคะ
<chuckles> ไม่ค่อยได้แบบว่า
แต่บางคนแบบ
นอนก็น้อย
อย่างสมมติเราอาจจะไม่มียีนไม่มีพันธุกรรมที่เป็นแพนิคไง
อืม ๆอือฮึ
ถึงเราจะนอนน้อยหรืออะไรยังไงมันก็ไม่เป็นไง
อื
เออ
ม แสดงว่า อะ ต้องกลับไปถามแล้ว ที่บ้านมี ใคร <chuckles> มีใครเป็นแพนิคหรือเปล่า แต่คุณพ่อคุณแม่ไม่ได้อยู่ให้ถามแล้วนะคะ แต่ว่าบางทีบางสถานการณ์เงี้ย ไม่รู้อะ มัน มันมีความก้ำกึ่งอะค่ะคุณหมอว่า เฮ้ย ฉันตื่นเต้น ฉันตื่นเต้น ฉันไม่ได้แพนิค อา บอกตัวเองแบบนี้ เราก็ไม่รู้บางทีเนี่ย นี่คือแพนิคหรือเปล่า เพราะว่าบางทีเนี่ย การที่ต้องไปยืนพูดอยู่ข้างหน้า เอ่อ คนเดียวอะ ไอ้ตอนที่ยังไม่ ยังไม่สถานการณ์จริงอะ เราก็ยังชิล <chuckles> สบาย ๆ ไม่มีอาการอะไรเลยค่ะ ไม่มีอาการตื่นเต้นอะไรเลย แต่พอถึงเวลาที่ต้องทำงานจริง ๆ ปุ๊บ อยู่ข้างหน้าปุ๊บเนี่ย เฮ้ย หัวใจมันรัวเป็นกลองเลยค่ะ ปุ้ง ๆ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  เหมือนแบบว่า เออ ถ้าช็อกได้คงช็อกไปแล้วอะอารมณ์ประมาณ
ตื่นเต้น
นาฬิกาก็แบบว่าขึ้นมาเลยค่ะว่าหัวใจคุณเต้นแรงถึงขั้นเตือนแล้วอะ แต่ว่าเราก็ยังแบบเสียงพูดมันก็อาจจะสั่นบ้างอะไรตื่นเต้นไปบ้างอะไรเงี้ย แต่ว่าเดี๋ยวสักพักนึงหัวใจมันก็ยังเต้นอยู่แรงอยู่นะคะ แต่สักพักนึงเราก็จะคุมตัวเองได้แล้ว เพราะเรารู้แล้วว่า เฮ้ย มันมีอาการละ เราต้องคุมแล้ว คุมสติตัวเองหรือคุมให้ เอ่อ ตัวเองอะ ไม่ ไม่แสดงอะไรออกมาที่แบบว่าดูว่าตื่นเต้น เลยไม่รู้ว่าตกลงอันเนี้ยแพนิคหรือว่ามันตื่นเต้น
คืออันนี้ก็เป็นอาการตื่นเต้นเนาะแต่ว่าถ้าเราตื่นเต้นมากๆมันก็จะนำไปสู่อาการแพนิค
อืม มันต้องขั้นขนาดไหนอะ
อืม
ขั้นตื่นเต้นขนาดไหนถึงแบบ
ก็คือคุณลีอ่ะตื่นเต้นใช่ไหมคะที่มันมีแบบใจหัวใจเต้นเร็วเหงื่อแตกใช่ไหมคะ
อาตื่นเต้น เอออาจจะมีบ้าง
เอออันเนี้ยคือตื่นเต้น
อืม
แล้วก็เริ่มเป็นถ้าเรียกว่าเริ่มมีอาการแบบเบาๆอยู่แต่ทีนี้พอดีว่าคุณลีแบบผ่อนคลายตัวเองรีแลกซ์ผ่อนคลายแล้วก็ไปต่อได้ไง
อะฮะ
เออ continue ได้มันก็เลยเบรกอยู่ตรงนั้นแต่ว่าถ้าเราแบบควบคุมไม่ได้ถ้าเราแบบกังวลไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็จะแบบเป็นมากมันก็พีคไปสู่อาการแพนิคได้เหมือนกัน
อ๋อ อือฮึ อืม มันก็อาจจะนำไปสู่ แต่อันนี้ยัง ยังดีว่าควบคุมได้ในสถานการณ์ตรงนั้น แต่ถ้าเกิดเจอสถานการณ์หนัก ๆ ใหญ่ ๆ ขึ้นมานี่มันบางทีก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ
อืมใช่ค่ะ
อาจจะ panic หนักกว่าเดิม
ซึ่งคนมักจะเป็นแพนิคหลายคนเลยเวลาขับรถ <laughs> ขับรถขึ้นเครื่องบินเดินทางหรือบางคนแบบไปหาหมอฟันอย่างเงี้ย
ฮะ อ๋ออาเออน่ากลัว
หรือบางคนไปทำผมอย่างเงี้ยไปสระผมร้านทำผมกระตุ้นแพนิคขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเออจะแบบเป็นหลายคนแล้วก็แพนิคเนี่ยปี
ฮะ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยเขาสำรวจคนไทยอ่ะเพราะว่าเป็นแพนิคสูงถึง สี่แสนห้าหมื่น คนนะที่มีอาการแพนิคอ่ะเออ
ทำไมอะ คือแบบกำลังสงสัยอยู่ แม้กระทั่งการขับรถ panic ยังไงอะคะ?
ก็คือขับขับรถอยู่มันมีแบบอาการใจสั่นแบบ ใจสั่นหายใจไม่ออกแบบทำอะไรไม่ถูกแบบนี้ค่ะ
อยู่
คือต้องรีบจอดรถข้างทางเลย
ๆ เป็นเพราะว่าเคยขับรถประสบอุบัติเหตุมาก่อน หรือเคยเจออะไรมาไหมอะ?
ไม่ไม่บางคนคือไม่เคยอุบัติเหตุไม่เคยอะไรเลย แต่คือแบบอยู่ๆก็เป็นแพนิคขึ้นมา
เฮ้ย
ใช่
เอาแน่เอานอนไม่ได้ขนาดนั้นเลยเหรอคะ?
ขนาดนั้นเลยค่ะ ก็จะบอกว่าแพนิคเนี่ยมันเป็นโรคความผิดปกติการทำงานของระบบประสาทอัตโนมัติอย่างหนึ่ง ซึ่งสามารถรักษาให้หายได้ด้วยการมาปรึกษาหมอมาพบจิตแพทย์นะคะ
อืม
แล้วก็ใครที่มีอาการหนักๆเนี่ยก็จำเป็นต้องกินยา ก็กินยาแค่ช่วงระยะหนึ่งเพื่อควบคุมระบบประสาทอัตโนมัติเราเนี่ยไม่ให้มันแบบหวั่นไหวแบบโดนอะไรนิดนึงก็จะกระตุ้นไปหมดแบบนี้ค่ะ
อืม อื ม
ก็ให้มันสงบสงบลง
ค่ะ
พอดีขึ้นหมอก็จะค่อยๆลดยาแล้วก็หยุดยาให้ แล้วก็จะสอนวิธีดูแลสุขภาพ แล้วก็เวลาที่มีอาการเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวไม่ต้องตกใจนะ
อือฮึ
แล้วถ้ามันกำเริบบ่อยๆก็กลับมาหาหมอใหม่ได้ก็มากินยาใหม่ได้ค่ะ แต่พอหายก็หยุดยาเป็นอย่างเงี้ยก็คืออย่าไปซีเรียสกับมัน
อ๋อ
รู้จักมัน แล้วก็พอเรารู้จักเราก็จะรู้สึกว่าเออเราควบคุมมันได้ เราจัดการมันได้ เราเอามันอยู่
อือฮึ
แล้วก็ไม่ต้องไปห้ามตัวเองว่าเฮ้ยมึงต้องไม่เป็นนะ ต้องหายนะ
<chuckles>
อย่าเป็นอีกนะ คือไม่ต้องไปห้าม
เออ
ยิ่งห้ามมันจะเกิดความเครียด มันจะยิ่งเป็น ยิ่งกระตุ้น
อ
เออ เพืราะฉะนั้นก็อยู่กับปัจจุบันชิวๆไปอ่ะ
ม
ถ้าเป็นก็เออนั่งพักมาอะไรไปเดี๋ยวมันก็หาย
เออแปลก
มันก็จะเป็นอยู่แป๊บเดียว มันก็จะหายไป
ค่ะ แล้ว
ที่ที่โรงพยาบาลเนี่ยเชื่อไหมคะ ตามฟิตเนสเนี่ย ตามฟิตเนสออกกำลังกายกันอยู่เนี่ย ก็เนี่ยเรียก ambulance เพราะว่าเป็นแพนิคกันน่ะเยอะเหมือนกันนะ
ฮะ
ใช่ เป็นแบบออกกำลังกายอยู่ฟิตเนสแล้วก็ใจสั่นใจเต้นเร็วเหมือนจะขาดใจเหมือนเป็นโรคหัวใจอ่ะ แล้วก็มาที่ห้องฉุกเฉินนะกันเยอะเลย
อา
แต่พอตรวจแล้วเออ
อืม
ก็ปกติสรุปก็เป็นแพนิคเนาะ
อ๋อ เพราะมัน มัน ตอนนั้นมันหัวใจมันเต้นแรงและเร็ว
ใช่ค่ะ
มันก็เลยคิดว่า เออ ฉันเป็นโรคหัวใจแน่นอน
ใช่ เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าเป็นน่ะ ไม่ต้องกลัวการมาพบจิตแพทย์นะ
ค่ะอ๋อ
เออมาเลย มาปรึกษาเลย หาย เดี๋ยวนี้เราก็จะมีแบบมีข่าวดาราที่เขาออกมายอมรับว่าเขาเป็นแพนิคหลายคนเนาะ
แต่ทำ อือฮึ
เออ หมอก็รู้สึกขอบคุณเขานะ จะได้แบบ เออ เป็นเหมือนวิทยาทานนะ เหมือนให้คนไข้แบบรู้จักโรคนี้มากขึ้น แล้วก็
ค่ะ
พาตัวเองมารักษา
อะฮะ
ซึ่งคนไข้หลายคนน่ะ มาหาหมอเสร็จมักจะบอกว่า รู้งี้มาหาหมอนานแล้วเป็นมาเป็นปีแล้วเนี่ย
คือไม่
เออ กินยาอยู่ไม่กี่วันก็หายละ
เออ เอาจริง ๆ ก็ไม่ได้คาดคิดว่าจะแบบว่า อ้าว กิน มันไม่ได้เหมือนโรคใน ใน ในภาวะของ สภาวะจิตของเราอย่างอื่นไง ที่แบบว่ามันต้องใช้ระยะเวลาในการรักษา
ทำใจ
กินยานาน อันนี้คือแบบเฮ้ย
เออ
กินยา
ใช
มี่ยาแบบฉุกเฉินให้ด้วย เอาเผื่อเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินขึ้นมาที่เราต้องไปเจอ กินยาแค่นี้ปุ๊บ อ่ะ ดีขึ้นเลย
อืม ถูกต้องค่ะ
อืม
มาหาหมอเลยค่ะ
มัน ดูเหมือนไม่น่ากลัวเลย
ไม่น่ากลัว มันเป็นโรค โรคแบบจิ๊บ ๆ อะ เป็นโรคแบบอนุบาลมากเนี่ย
<chuckles> อันนั้นขนาดนั้นเลย
เออ คนไข้มาเนี่ย ถ้าเป็นแพนิคเนี่ย หมอแบบ เออ คุย แต่เราก็ต้องสอนวิธีจัดการกับความเครียด วิธีดูแลตัวเองด้วยเนาะ เพื่อป้องกันไม่ให้แบบมันกระตุ้นให้เกิดแพนิคแบบเนี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็กินยา ก็กินยาให้เป็น หายแล้วก็หยุด อืม ก็ใช้ชีวิตตามปกติลั้นลาได้
อ๋อ เป็นขึ้นมาอีกก็ค่อยมาใหม่
ใช่ค่ะ
ก็ไม่ได้แบบว่าต้องกินยาต่อเนื่องไปตลอดชีวิต
ไม่ ๆ ไม่ได้ขนาดนั้น
อืม แต่ก็ไม่ได้บอกว่าหายไปตลอดชีวิต <chuckles> อยู่ที่เราควบคุมได้ไหม
ก็
อย่างเงี้ยเหรอ?
บางคนก็เป็นอยู่ครั้งเดียวแล้วไม่เป็นอีกเลยก็มีนะคะ แต่บางคนก็อาจจะเป็นอีก
อื ม
แต่ก็จะมีบางกลุ่ม เช่น อย่างแบบพวก ยกตัวอย่างเช่น พวกแบบไม่ชอบที่แคบ ไม่ชอบการขึ้นเครื่องบิน
อา
เออ มีคนไข้จำนวนหนึ่งนะคะ เขาก็จะแบบเวลาปกติก็ใช้ชีวิตปกติอะ ไปขึ้นเครื่องบินปุ๊บเอาแล้วเนี่ย เออเขาก็จะเออ
อาการออก
หมอก็จะให้ยาไป ก็สอนวิธีใช้อะ เตรียมยาพกยาไปนะ อ่า ก่อนขึ้นเครื่องเนี่ย เออ อ่ะ เริ่มกินยา แต่อย่าเดินทางคนเดียวนะ หาคนไปด้วยก็ดี
อ๋อ อ้าว แล้วอย่างงี้ถ้าเกิดว่า อือ น กลัวในการขึ้นเครื่องบิน หรือว่าในที่แคบอะ เขาก็บอกว่า เฮ้ย หนามยอกต้องเอาหนามบ่ง ก็เอาให้ชิน เอาให้เกิดแบบจากแรก ๆ ค่อย ๆ แบบว่า ขยับให้มันความกลัวตรงเนี้ยมันน้อยลง อย่างเงี้ย
ค่ะ
ใช้วิธีนี้ได้ไหมอะ?
ได้ค่ะ มันก็จะมีวิธีฝึกเหมือนกัน
อื
Cognitive Behavior Therapy วิธีแบบ
ม ค่ะ
Exposure Therapy เขาก็จะมีวิธีแบบบำบัดเป็นจิตบำบัดอย่างหนึ่ง เขาจะให้ตั้งแต่จินตนาการเลย ว่าคุณแบบเข้าไปอยู่ในเครื่องบิน
อะฮะ
เครื่องบินกำลังแอร์โฮสเตสกำลังมา
อา
อธิบายเครื่องบินกำลังจะออกที่มันแคบรู้สึกนี่นู่นนั่น แล้วก็ให้รู้สึกแบบ
อืมๆ
relax ผ่อนคลายตัวเอง จนแบบเออ relax ผ่อนคลายแล้วก็หายตรงนั้นก็มี แต่บางคนแบืบคือความแพนิคมันรุนแรงมากอะแล้วทรมานมากบางทีเราก็ให้ยาไปช่วย
อ ม ค่ะ
อืม
ถ้าอย่างงั้นแสดงว่า ถ้าเกิดคนที่เป็น panic แล้วมี มีรับยงรับยา หรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็รู้ว่า อะ ตัวเองไม่ชอบขึ้นเครื่องบิน กลัวการขึ้นเครื่องบินมาก ๆ หรือในที่แคบ เราอาจจะบอกคนข้าง ๆ เราไว้หน่อยก็ได้เนาะว่าแบบ เฮ้ย ถ้าเกิดเข้าไปตรงนี้ หรือไปอยู่ในอย่างงี้ แล้วมันมีอาการแบบเนี้ย แล้วพอดีมียาอยู่ ยังไงก็ช่วยหยิบยอง หยิบยาให้ ให้ทาน ให้ ให้กิน ให้อะไรอย่างเงี้ย ได้ไหม?
ก็คือหมอจะสอนคนไข้ให้ดูแลตัวเองเลยค่ะ
อ๋อ
เออ คุณไม่ต้องไปรบกวนคนอื่น นอกจากแบบมันจะหนักจริงๆไม่ไหวจริงๆ
<chuckles> ไม่ไหวจริง ๆเออ อืม
เออ ก็คือแบบอ่ะไปถึงก็ต้องดูว่าความรุนแรงมันขนาดไหน แล้วก็ต้องแบบคนไข้ต้องมีสติรู้ บางคนตั้งแต่แบบเหยียบแผ่นดินสนามบินเอาละคุณเริ่มเป็นละอย่างเงี้ย
เออ มัน
ให้กินยา ให้เริ่มกินยาไว้ก่อน บางคนให้กินยาตั้งแต่ออกจากบ้านละเดินทางไปสนามบิน
ค่ะ
บางคนแบบเออเช็คอินอะไรเสร็จอ่ะค่อยกินยานะ
อ๋อ ก่อนขึ้นเครื่อง
เออใช่บางคนอาจจะแบบเออนั่งรออยู่หน้า
บางคนอาจจะอืม
gate อ่ะก็กินยานะเราก็จะมียาเตรียมยาให้เขาก็จะเตรียมยาเตรียมน้ำไว้เลยเออพร้อมกินดูแลตัวเองได้รีแลกซ์ผ่อนคลายไป
เออ ค่ะ อืม ฟังแบบนี้แล้วมันเหมือนมีสเต็ป
นะคะ
ไอ้ความกลัวแพนิคของแต่ละคนแบบว่าบางคนอาจจะน้อย
ไม่เหมือนกัน
อาจ บางคนอาจจะมาก บางคนน่ะมาก มาก ๆ ๆๆ
ใช่ค่ะ
เออ
บางคนที่เป็นมากจัดๆอ่ะเขาก็จะเสียโอกาสในชีวิตหลายอย่างเช่นบางคนไม่กล้าขึ้นเครื่องบิน
อืม อือฮึ
บางคนแบบไม่กล้าเดินทางไปต่างประเทศบางคนแบบ เออแม้แต่แบบได้งานดีๆยังไม่เอาเลยอ่ะเพราะว่าฉันไม่อยากขึ้นเครื่องบิน
อืมเออ
อืม
อันนี้ว่าไม่ได้นะคุณผู้ฟัง เพราะว่าบางทีบางอาการเราอาจจะมอง เนี่ยฟังอยู่แล้วแบบ เออ มันก็ไม่ได้น่ากลัวมาก แต่บาง สำหรับบางคนที่เขาเป็นจริง ๆ อะ มันไม่ได้ ไม่ได้ง่ายสำหรับเขาเลยในการที่จะแบบ เออ ฉันต้องเผชิญกับสถานการณ์บางอย่างที่ตัวเองแบบ โดนกระตุ้นให้เกิดอาการแพนิคขึ้นมาแล้วมันแบบว่าแย่ๆ ถึงขั้นหายใจไม่ออกอะ มัน โห พร้อมจะช็อก ไงไม่รู้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
เออ แล้วทำไมถึงกลายเป็นว่ามันเป็นโรคฮิตของชาวออฟฟิศได้ เพราะว่าความเครียด นอนน้อยไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย ถูกบีบคั้น งานที่เร่งรีบ อะไรอย่างงี้ด้วยเปล่าคะ
ใช่ค่ะก็หลายๆอย่างหลายๆปัจจัยกระตุ้นเนาะ
อืม
ก็ทำให้เกิดอาการคือหนุ่มสาวออฟฟิศเดี๋ยวนี้ก็ มีความเครียดเยอะ แล้วก็ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายคืองานก็จะเนี่ยนั่งๆกันแล้วก็เป็นออฟฟิศซินโดรมกันเยอะแล้วก็ไม่ได้แบบมีเวลาไป
ค่ะ อา ใช่
relax ผ่อนคลายถ้าเอาศาสตร์แพทย์แผนจีนนะเหมือนแบบร่างกายมันเสียสมดุลหยินหยางอะ
อืม
คือมนุษย์มันต้องออกไปข้างนอกแบบเท้ามันต้องสัมผัสพื้นหญ้าพื้นดินปล่อยประจุในร่างกายออกไป
<chuckles>
รักษาสมดุลหยินหยางอะไร
อืมๆ
พออยู่ในออฟฟิศเนี่ยมันไม่ได้ไปไหน
เออ มันสี่เหลี่ยม
เออ
อะไรอย่างงี้เนาะ อยู่บนตึก
ใช่หายใจก็เนี่ยหายใจแอร์วนไปเวียนมากันอยู่ในนี้
เออไม่ได้ธรรมชาติเลย
ใช่ มันก็เลยเนี่ยร่างกายเสียสมดุลก็เกิดเป็นความเครียดโดยไม่รู้ตัว
อ๋อ บางคนอาจจะไม่คิดว่าตัวเองเครียดด้วยซ้ำไปใช่ไหมเพราะไม่ได้แสดงอาการ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าต้องเอาตัวเองออกมาสู่ความเป็นธรรมชาติบ้าง
ใช่เป็น
หาเวลาให้ตัวเองพักบ้าง อย่าทำแต่งาน Work Life Work Balance มันไม่มีจริง ๆไม่เห็นมีเลย
<chuckles> มันมี แต่ว่า คืออะไรที่เราไม่ให้ความสำคัญอะเราจะไม่ให้เวลามันใช่ไหมคะ
อือฮึ อืม
ยกตัวอย่างเช่นเราอะมีมีเวลาทำงานเพราะว่า มันสำคัญไงเราอยากได้เงินใช่ไหมคะแต่เราไม่ได้มองว่าการออกกำลังกายการไปรีแลกซ์การไปพักผ่อนเนี่ยมันสำคัญเราก็เลยไม่ได้ให้เวลากับมัน
อะฮะ อือฮึ
ลองเรา เห็นความสำคัญสิ เหมือนกินอ่ะ เรากินข้าวไหม เรากินข้าวทุกวันไหม
อา อะฮะใช่จำเป็น
เออเพราะเราเห็นว่ามันสำคัญ <laughs> มันจำเป็นไง
<chuckles> เออ
เออ แต่ว่าเราไม่ออกกำลังกาย เราก็คิดว่ามันไม่จำเป็นไง เพราะเราก็อยู่ได้ไง
เออ เออ ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้แล้วกันเออ
มัน ใช่ร่างกายมันก็ไม่ได้แบบ อุ๊ย หิวการออกกำลังกายจังเลย เธอต้องออกไปเดี๋ยวนี้
เออ
ไม่งั้นแบบจะเป็นลมแล้วนะ มันไม่มีไง
เออ อะฮะ
เออ เพราะฉะนั้นเราต้องแบบให้เวลาตัวเอง แล้วต้องดูแลตัวเองเนาะ
เออ รีแลกซ์บ้างนะคะ จะได้ไม่ต้องแบบว่า แม้กระทั่งอาการคนที่เป็นแพนิคอยู่ก็ต้องรีแลกซ์ อ่า ผ่อนคลายตัวเอง มันจะได้ไม่เกิดอาการความเครียดใดๆเกิดขึ้นมานะคะ โรคนี้หายได้ ไปหาคุณหมอก็ได้ค่ะ ถ้าเป็นเยอะๆ ถ้าคิดว่า หรือไม่ ไม่แน่ใจว่าตัวเองเป็นหรือเปล่า ลองไปคุย ไป ไปถามดูว่า เนี่ย มันเป็นอย่างเงี้ย อยู่ในสถานการณ์แบบเนี้ย มันเป็นอย่างเงี้ยทุกครั้งเลย มันใช่ไหม อ่า ถ้าเกิดใช่ก็ทำการดูแลรักษากันไป แต่ถ้าไม่ใช่อาจจะเป็นอย่างอื่น อ่ะ ปรึกษาหมอได้อยู่ อยู่ดีแหละ ใช่ไหมคะอ่า
ใช่ค่ะ
ก็วันนี้ได้เรียนรู้กันไปแล้ว แล้วก็วิธีการที่เราจะได้แบบผ่อนคลายตัวเองนะคะ ขอบคุณคุณหมอค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอาละค่ะ คุณผู้ฟังพบกันใหม่ครั้งหน้ากับรายการโรงหมอทางไทย พี เอส Pod เอ่อ Thai PBS Podcast นะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
This is Thai พี บี เอส Podcast.
ระดับความอ้วนของสัตว์เลี้ยงมีทั้งหมด ห้า ระดับ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าสัตว์เลี้ยงของเราผอมหรืออ้วน ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ดอกเตอร์ธีรดิตรุ่งเรืองกิจไกล จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มาเล่าให้ฟังครับ
บางทีบางคนจะบอกว่าอ้วนหรือเปล่าเนี่ยดูที่น้ำหนักบอกไม่ได้เลย ถามว่าเนี่ยสุนัขที่บ้านน้ำหนัก สิบเจ็ดกิโลอ้วนไหม หลายๆคนงง ถ้าเป็นพุดเดิ้ลสิบเจ็ดกิโลนี่อ้วนมาก ถ้าเป็นหมาพันธุ์เล็ก
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นแบบเออพันธุ์โกลเด้นรีทรีเวอร์สิบเจ็ดกิโลนี่โอ้โหเป็นหมาผอมแห้งเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
การอ้วนการอะไรต่างๆ จะดูที่น้ำหนักอย่างเดียวไม่ได้ ต้องดูที่สายพันธุ์
ค่ะ
แล้วก็ดูที่ต้องใช้คำว่า body score คือการให้คะแนนของสภาพร่างกายของเขาว่าอ้วนหรือผอม ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยการดูสภาพร่างกายของตัวสุนัข
อืม
ไม่ว่าจะเป็นสุนัขสุกรแมวอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะกำหนดค่ามาตรฐานการคร่าวๆจากภาพที่เรามองเห็นเบื้องต้น
ค่ะ
โดยทั่วไปแล้วเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นคะแนนครับแบ่งเป็นคะแนนว่าแบ่งเป็นหนึ่ง
อ๋อ
สอง สาม สี่ ห้า เบื้องต้นเนี่ยจะประมาณ หนึ่งถึงห้า แต่จริงๆแล้วว่าถ้าวัดแบบละเอียดขึ้นก็จะแบ่งเป็นเก้าระดับ
ค่ะ
ซึ่งไอ้ตรงนั้นน่ะอาจจะทำให้เป็นการยากสำหรับเจ้าของนะครับเบื้องต้นเนี่ยเราแบ่งเป็นห้าระดับได้เลยว่าสุนัขของเราอ้วนหรือเปล่า
อะฮะ ค่ะ
ถ้าคะแนนร่างกายของเขาได้หนึ่งเนี่ยคือเป็นลักษณะที่ผอมค่อนข้างแบบโหผอมเกร็งขาดอาหารและ
ค่ะ
จนกระทั่งถึงระดับห้าระดับห้านี่คืออ้วน ระดับที่หนึ่งเนี่ยเป็นภาวะของการผอมขาดอาหาร เวลามองจากทางด้านบนเนี่ยเราจะมองเห็นว่าเอวเนี่ยคอดเลย แล้วก็มองเห็นกระดูกสันหลังแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นเนื่องจากไขมันกับกล้ามเนื้อมันน้อย ส่วนในระดับที่สองก็คือเป็นภาวะผอม เป็นลักษณะที่น้ำหนักน้อยกว่ามาตรฐาน อันนี้คือ under average นะครับ
อืม
ตรงเนี้ยเวลาที่เรามองลักษณะลำตัวของเขาเนี่ยเราจะเห็นว่าเห็นกระดูกซี่โครงค่อนข้างชัด
ค่ะ
แต่ก็ยังพอเห็นมีไขมันกับกล้ามเนื้อคลุม อันที่สามคือหุ่นดีเนี่ยใช้คำว่าหุ่นดีหุ่นได้มาตรฐาน
ว้าว
ทีนี้ระดับที่สี่กับระดับที่ห้าเนี่ยก็ถือว่า เป็นภาวะของน้ำหนักเกินหรือ overweight กับอ้วน ส่วนระดับที่ห้าคือระดับอ้วนคือ
อืม
obese เลยนะครับ obese เลยเนี่ยตรงเนี้ยมองซี่โครงก็ไม่เห็นคลำก็ต้องแบบกดเข้าไปแบบลึกมากๆถึงจะเจอ
ค่ะ
ถ้าลักษณะนั้นถือว่าผิดปกติ
อืม
ถือว่าผิดปกติมาก
This is Thai พี บี เอส Podcast. ติดตามรายการของ Thai PBS Podcast ได้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ThaiPBSPodcast ดอท คอม แอปพลิเคชัน Thai PBS Podcast รวมถึงฟังผ่าน Podcast ช่องทางอื่นๆ Spotify YouTube Apple Podcast และ SoundCloud